ผมให้ถือว่าเอาฤกษ์เอายามวันนี้วันที่เก้าด้วยครับ
ครับ
พี่ก็เอาเอาดอกไม้ครับวางหน้าคอนโซลก็ได้
ครับผม ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเอิญเอาเล่มนี้ไปเก็บให้
โอเค
ครับโอเคครับ วันนี้วันดีเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งวันดีนะครับ ที่ลูกค้าของเอิญนะครับ คุณชลาทิศมารับรถแล้วก็
ครับ
เห็นรถนะครับ วันนี้ผมถามคุณชลาทิศนิดนึงครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ กับการตกแต่งที่เซลล์เอิญดูแลในการตกแต่งรู้สึกไงครับ
อือฮึ
เมื่อเห็นรถครั้งแรก
ครับ ก็รู้สึกว่าสวยถูกใจมากเพราะตอนแรกที่มีคอนเซปต์ในการแต่งรถอยู่แล้วแต่พอได้คุยกับเซลล์เอิร์นเนี่ยเปลี่ยนจากคอนเซปต์ที่ผมคิดเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้เห็นแบบชัดเจนแล้วก็ถูกต้องตามที่เราคิดไว้เลยครับ
ครับ
ครับ
ก็คือทุกอย่างที่สั่งเอิญให้เอ้ยน้องช่วยดูอันนู้นอันนี้
อืม อืม
เป็นจริงตามที่คุยเลย
ใช่จัดให้ครบเยี่ยมมากสุดยอดเลยครับ
ครับ แล้วเรื่องของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์
อือฮึ
ทุกอย่างที่เอิญแนะนำว่าควรจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ออกมาจริงตามที่คุยเลยไหมครับ
อือฮึ คุยอะไรไว้ตกลงอะไรไว้นะครับให้ครบตามที่คุยกันไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็คือบางทีเราก็ไม่แน่ใจแต่พอคุยปุ๊บเนี่ยคุณเซลล์เอิร์นเนี่ยจะแนะนำว่าเอ้ยพี่แบบเนี้ยมันมันสวยกว่ามันดีกว่าก็ช่วยแนะนำแนะนำให้เราด้วยนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับผม
ผมขอสอบ
ก็สวยถูกใจมากๆครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับผมจะบอกว่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นงานสติกเกอร์
ครับ
ตัวการเก็บงานรายละเอียดต่างๆ ตัวนี้ลงลึกแล้วก็มีช่างมาดูแลค่อนข้างจะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
specialist หรือว่าน้องๆเซลล์ที่อยู่ในโชว์รูมนี้เห็นรถคันนี้ครั้งแรกที่เขาบอกเลยว่าคันนี้ไปทำสีมาใหม่
อืม ครับ
ซึ่งผมบอกว่าคันนี้ไม่ได้ทำสี
ครับ ครับ
เป็นไอเดียของลูกค้าที่อยากได้รถสีเฉดประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับ
wrap ประมาณนี้ แล้วก็เป็นงาน
อืม
wrap ที่ค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีประกันนานๆให้กับลูกค้าด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับของคุณพี่นะครับ
อืม
ก็เซลล์เอิญขอให้รถคันนี้นะครับนำพาคุณพี่นะครับไปประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับ
แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารวยๆนะครับมีเอเวอเรสต์คันหน้าหรือมีรถรุ่นใหม่
อืม
ก็มาให้เซลล์เอิญได้ดูแลนะครับ
เออ ได้เลยครับเดี๋ยวแนะนำให้ครับ
นะครับโอเค ได้ครับ
สุดยอดครับเซลเอิร์นเยี่ยมมากครับเยี่ยม
โอ เคขอบคุณพี่ชาทิพย์มากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคก็จะประมาณนี้พี่อ่าครับ
คือผมเคยได้ยินนะครับคือที่อเมริกาเนี่ยสไตล์การแต่งรถเขาเนี่ยเขาจะติดแบบเนี้ยครับฟิล์มอะบานหน้าสี่สิบหกสิบแปดสิบเพราะเคย
อ๋อเป็น step ที่พี่เป็นคน request เลย
ใช่พวก
อ๋ออันนี้คือเรามาจากไอเดียตรงนั้นอืม
ใช่เพราะเคยมีเคสที่ผู้ร้ายเนี่ยอยู่ในรถแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงใส่ตำรวจ
ครับ
เขาก็เลยออกกฎหมายเลยว่าที่อเมริกาเนี่ยบานหน้าคนด้านคนขับเนี่ย
ด้านนี้
ห้ามติดเข้ม
อืมเพื่อเพื่อจะได้เห็นทัศนวิสัยภายในด้วยไม่ใช่มองไม่เห็นอะไรเลย
แต่ถ้าใช่ ใช่ ใช่เพราะเราไปดูรถแถวอเมริกาเนี่ยติดแบบเนี้ยครับคือบานหลังกับบานหน้าเนี่ยจะเข้มไม่เท่ากันเป็นสไตล์การแต่งรถของเขาเพิ่งกฎหมายบังคับด้วย
อ๋อ แต่ข้อดีของการติดสามเฉดอย่างเงี้ยเอิญบอกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นฟิล์มเซรามิกตัวที่เราได้กันไปเนี่ย
ครับ
สังเกตว่ามันมองแล้วมันเป็นสีเดียวกันหมด
อ่าครับ
มันไม่มีเฉดโดดเหมือนฟิล์มสมัยก่อนอันนี้คือข้อดีของเขามันจะทำให้คือฟิล์มสมัยก่อนถ้าติดข้างหน้าสี่สิบอันนี้หกสิบอันนี้แปดสิบอะครับสีมันจะโดดแบบเห็นๆเลยว่ามันมันมันมองแล้วมันไม่เข้ากันอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าเราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกแล้วมันออกผลงานมันออกมาดี
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
แล้วก็ลูกค้า request ด้วยว่าไม่เอาประหลอดซึ่งเซรามิกตัวนี้มันฉาบเป็นฉาบเซรามิก
<laughs> ใช่ ใช่
นะครับมันจะเป็นสะท้อนค่าความร้อนอยู่แล้ว
ครับคือผมดูแล้วเนี่ยผมว่ารูปแบบสไตล์นี่ผมว่าลงตัวที่สุดแล้วถ้าที่ผม
ครับ
ดูในเว็บดูในหลายๆที่นะครับผมว่าสีรูปแบบเนี้ย
ผม ผมแต่งคันนี้ไปผมก็ขนลุกไปคือแต่งสนุกครับแล้วก็
ลงตัว อ่า ครับ
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการทำสีสังเกตว่าสีด้านบนนี้เอิญทำสีจริงหมดเลยนะครับ
อ่าครับ
ราวบันไดทำสีจริงหมด
ครับ
ตอนแรกอะกะจะใส่เป็นชุดครอบเหมือนที่เราคุยกันแต่ผมมองว่าผมจับงานทำสีผมว่าผมว่าเด็ดกว่า
อืม ครับ
ก็เลยมองงานทำสีเพราะผมว่าข้อต่อเวลาเราทำสีถ้าครอบอะครับบางทีมันจะมองเห็นชิ้นงาน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำสีเลยอะมันจะเนียนเหมือนแบบงานมันจะไม่อ้วนอันนี้คือสไตล์ผมเลยเนี่ยอย่างแก้มข้างครับ
อือฮึ ครับ
พอเราไม่ครอบงานนะครับมันจะเห็นการทำสติกเกอร์ของเราค่อนข้างนี้เอาง่ายๆนะครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าคนที่มาดูรถ
อือฮึ
ตัวนี้ถ้าไม่ได้รู้จริงๆว่า wrap สติกเกอร์ผมเชื่อว่าเขามองว่าเป็นรถที่ทำสี
ครับ
ตัวนี้ผมเชื่อแบบนี้เลย
อือฮึ
ครับแล้วก็
เยี่ยมครับแรปเนียนมาก
เนียนจริงๆอันนี้ผมว่าเนียนแล้วก็น้องเวลา
ครับ
service อะครับบางทีถ้าพี่ไม่ว่างอะพี่ก็พี่ก็โทรแจ้งน้องก็ได้ถ้าอยู่ละแวกใกล้ๆน้องวิ่งไปได้เพราะว่า
อือฮึ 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 ครับ
จะมีสาขาที่รามอินทรากับสาขาที่เอิญเช็คอินให้พี่
อือฮึ
สองที่ด้วย
ครับ
นะครับส่วนยางตัวเนี้ยอ่า fuel ก็
อือฮึ
ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองเซตลมยางตามความรู้สึกของพี่ดู
ครับ
ว่าอาจจะปล่อยลมยางให้นิ่มกว่านี้หน่อยมันจะได้ได้ได้ความนุ่มครับเพราะว่ายางตัวนี้ก็ข้อดีของเขาคือสองปีแรกอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
จะเงียบอยู่แต่ก็ต้องเข้าใจเรื่องยาง
อือฮึ
เอ ที อย่างหนึ่งว่าถ้าพอเราใช้ไประยะยาวอาจจะมีเสียงบ้างแต่ด้วยสมรรถนะของรถแล้วก็เทคโนโลยีของเขานะครับเสียงจะไม่ได้เข้าห้องโดยสาร
ครับ อือฮึ ครับ
มากวนใจเราอยู่แล้วสำหรับตัวนี้แล้วก็
ได้ครับ
วงเลี้ยวของตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น
อือฮึ
อี ที บวกยี่สิบเท่ากับ standard ไม่ต้องกลัวว่าจะเลี้ยวติด
ครับ
ไม่เสียหายแน่นอนครับผมลองหักมุมเลี้ยวแล้วแล้วก็ผมเอาไปลงใน YouTube เกี่ยวกับฟังก์ชันตัวนี้แบบจัดเต็มแล้วนะครับว่าดูว่ามีเพิ่มเสริมอะไรไปบ้างครับ
อือฮึ เยี่ยมครับถูกถูกใจจริงๆครับ
ครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยไหนๆก็ยืนคุยกันแล้วเอิญรีวิวไปเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเด็ดๆนะครับสำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยเอิญเอาโคมเดิมไปทำการ custom
อ่า ได้ครับได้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  ครับ อ่าฮะ
ข้อดีของเอาโคมเดิมไป custom คือเราจะได้ตัว เลนส์โปรเจคเตอร์ที่เป็นค่าแสงของค่าเดิม
อือฮึ
ข้อดีของค่าแสงของค่าเดิมเวลาไฟสาดส่องออกไปอะครับ
ครับ
มันจะไม่เหมือนเลนส์ลูกแก้วจีนที่ขายตามท้องตลาดไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าด้วยตัวของ
ครับ
เอเวอเรสต์ด้วยตัว bollard ไฟเขาเนี่ยเขาต้องได้เป็นสเปคค่าความแสงของเขาต้องใช้ของเดิมเท่านั้นถึงจะดีที่สุด
อือฮึ ครับ
นะครับตัวนี้เราใส่ครีบฉลามไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไฟสูงเราจะใช้งานไม่ได้
ครับ
นะครับไฟสูงสาดออกไปยกใช้ทัศนวิสัยใช้ได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็
ครับ ขับขับกลางคืนไม่มีปัญหาใช่ไหมสว่างอือฮึ
ไม่มีปัญหาครับสว่างครับแล้วก็ตัว
อือฮึ
โคมเนี่ยนะครับเขาทางร้านเนี่ยเขาดูแลรับประกันให้กับลูกค้าสองปีเต็มด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุด
ครับ
bollard ตัวไฟถ้ามีปัญหาอะไรเขาดูแลหมดนะครับแล้วก็ตัวส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ก็ตามที่พี่ชอบเลยก็เป็นม้าเงิน
ครับ ครับ
นะครับม้าเงินย่อมมากับวิกเตอร์อยู่แล้วตามคอนเซปต์นะครับแล้วก็
อือฮึ ครับ อือฮึ
ตัวนี้เอิญอยากให้ค่าของแสงเนี่ยมองดูว่าคือเราเปิดไฟเป็นเป็นเป็นไฟ standby โชว์เป็นสี
อือฮึ
ขาวๆแล้วใช่ไหมครับผมก็อยากให้ตรงนี้มันเป็นสีขาวด้วยเพราะผมมองว่าตัว Red Devil ตัวลูกแก้วสีแดงอะครับคุณจะอยู่ที่ตัวไหมครับ
ไม่ได้อยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ได้ครับ
คือเอิญจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทำไมถึงไม่ดูเป็นสีเหลืองเพราะว่าตอนนั้นผมมองว่าเป็น Red Devil แล้ว
อือฮึ
พื้นภาพรวมอ่ะควรจะเป็นสีแดง
อือฮึ
เออควรจะเป็นสีขาวผมมองว่าลงตัวกว่าเออก็เลยดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้แล้วก็เสนอพี่ไป
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่า
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
เยี่ยมผมมองว่าใช่เลยตัวนี้
<laughs> ถูกใจฮะ
นะครับดูงานแล้วบนฝากระโปรงก็รู้ครับตัวนี้จะเป็นชิ้นที่ทำยากครับบนฝากระโปรง
ครับ
แล้วก็ดูชิ้นงานเข้ามุมตรงนี้เขาจะทำได้ค่อนข้างดี
อือฮึ
ก็คืออันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยเราเอาลูกค้าเนี่ยมาตรวจรถพร้อมกับการรับมอบถือว่าไม่ค่อยมีเซลล์ที่ไหนกล้าทำนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
บางทีชิ้นงานอะ
อือฮึ
ถ้าไม่เรียบร้อยจริงๆบางทีพูดลำบากนะครับแต่ว่าผมมั่นใจในสิ่งที่ผมทำมาคือว่าลูกค้าสามารถดูและตรวจสอบได้ในตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า
ครับผม
เวลาพี่เกิดเบื่อสีที่มากับแรปเนี่ยครับ
ครับ
พี่เอาสีเทาลัมโบออกได้เลย
อือฮึ
ก็จะเป็นสีน้ำเงิน หลังคาดำด้านยังคงอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผมให้เขาซ้อนเอา
ครับ
สีแรปไว้ด้านนอก
อ๋อครับ
อ่าอันนี้เป็นอีก step หนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดเบื่อก็สามารถทำรายการต่อได้เลย
อือฮึ ครับ
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
ครับผม
ยังไงครับเจอเซลล์ที่แบบรีวิวผลงาน
<laughs> สุดยอดฮะคือ
คือง่ายๆว่ารีวิวผลงานตอนส่งมอบไปเลย
ครับ
ผมว่าน้อยเซลล์นะครับทำแบบนี้
คือดูแล้วเนี่ยคุณเอิญไม่ใช่แค่เป็นการท่องจำแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคือเอ่อรู้จริงแนะนำในสิ่งที่เอ้ยดีกว่า
ครับ
ลงตัวกว่าครับครับผม
ใช่ครับคือ ผมแต่งรถผมใช้ทัศนคตินี้ครับผมถือว่าเวลาผมจะแต่งรถออกมาคันหนึ่งแล้วคุยกับลูกค้าเนี่ยเราสื่อสารเราต้องเป็นคนที่รู้จริงแล้วก็ผมต้องตอบคำถามลูกค้าได้จริงแล้วผมต้องรู้ด้วยว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วข้อดีข้อเสียคืออะไร
อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นข้อดีเลยครับเพราะว่าเซลล์เวลาขายรถไม่อยากจะมีข้อเสียเพิ่มมาอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับจะเป็นประมาณนี้โอเคงั้น
ครับ โอเคครับ
ก็วันนี้ผมก็จะกวนเวลาแค่นี้นะครับเป็นวันดีเผื่อจะไปทำธุระอย่างอื่นด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมรีวิวแล้วก็ให้สัมภาษณ์ขนาดนี้ครับ
โอเคโอเค ได้ครับได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ ยินดีครับเดี๋ยวตัดต่อเสร็จแล้วให้ลิงก์แจ้งอะไรผมมาแล้วกัน
ได้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ